สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ลมเย็น ลมแรงมาก ผมกระเซิงเลย
อะไรนะ
เอ้ย
สวัสดีไหม สวัสดีไหม
สบายดีสบายดี
สวัสดีไหม
จะเป็นฝรั่งแล้วพูดไทยไม่ชัด คุยดอกคน
อุ้ย
ดูนกพิราบ นกพิราบเยอะแยะเลย
ไปไหน
เอามะละกอไปให้แม่ย่า วันก่อนเอาไปฝากแก แกโทรมาบอกว่า อร่อยอร่อย เอ แกเรียกอะไรนะ ฟักทอง <laughs> บอกว่าฟักทองอร่อยอร่อยแต่เม็ดมันแข็งเกินไปนะ <laughs> ฝรั่งไม่เคยกินมะละกอ ไปเดิน ไปหาแม่ย่าก่อน ขณะนี้เวลา สามทุ่มสิบหก นาทีนะคะ ข้างล่างนี้ เป็นคลองนะคะ ข้างล่างนี้เป็นคลอง อันนี้สวนหย่อมบนคลองนะคะ เส้นถนนเส้นนี้จะเป็นคลองหมดเลย ที่วงเวียนนี่ข้างล่างก็เป็นคลอง
อะไรนะ
จะไปไหน ดอนเดบัส
ไปไหนกลับบ้าน Abuela, ¿cómo se dice?
ไปหาแม่ครับผม
กลับบ้าน
ไปหาแม่
อาแม่แม่แม่กลับบ้านแม่ ¿Cómo?
Sí, correcto
กลับบ้านแม่กลับบ้านแม่
กลับบ้านแม่
แม่
ไปหาแม่ ไปหาแม่
กลับบ้านแม่หาแม่
ไปหาแม่
¿Cómo?
ไปหาแม่
แม่หาแม่ กลับบ้านแม่หาแม่
Venga, vámonos.
ไป
พามาชมบรรยากาศที่โบสถ์ ศูนย์กลางประจำหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้ผู้คนก็มานั่งดื่มกันค่ะ เห็นข้างหลังไหม แล้วฝั่งโน้นก็มี นะคะ อันนี้คือโบสถ์ มีนาฬิกาบอกเวลาด้วย นะคะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งแล้ว โบสถ์กำลังซ่อมหลังคาใหม่เพราะว่าหลังคาเพิ่งซ่อมไปแล้ว ร่วง หล่นมาเมื่อเดือนที่แล้ว